ทำยังไงให้มีเงินเข้ามาตลอดตลอด เห็นน้ำที่มันไหลมาตรงน้ำพุนี่ไหมนี่ทำยังไงให้เราสามารถที่จะมีเงินเข้ามามันน้ำไหลเทมาเทมาตลอดนะคะตอนนี้เนี่ยติน่าไม่จำเป็นต้องทำงานนะ แต่ติน่าก็มีเงินเข้ามาตลอดตลอด แล้วตอนนี้เนี่ยติน่าอยู่ที่เซ็นทรัลพาร์คด้วยนะคะ ในนิวยอร์กวิธีการที่ติน่าทำคืออะไรรู้ไหมคือสร้างแหล่งรายได้ที่มันเป็น passive income ให้เรา ก็คือ passive income คือเราไม่ต้องทำงานเงินก็เข้าใช่ไหมแล้วหลาย ๆ คนไม่รู้ว่าการทำออนไลน์อ่ะมันคือการสร้าง passive income อย่างหนึ่งโอเค หลาย ๆ คนไม่เข้าใจนะ เช่นตีน่าเนี้ยตีน่ามีคลิปเยอะมากตีน่ามีประมาณเก้าร้อยกว่าคลิป คลิปไหนที่ตีน่าขายของ ถามว่ามันยังทำงานให้ตีน่าอยู่เปล่า ใช่ มันยังขายของให้ตีน่าอยู่เรื่อยๆหรือเปล่า ใช่ โดยที่ตีน่าไม่จำเป็นที่จะต้องทำไม ออกมาขายเรื่อยๆเรื่อยๆ คือบางคนเราจะเห็นแม่ค้ามาไลฟ์สดขายของอะไรอย่างงี้ใช่ไหมตีน่าไม่ค่อยไลฟ์นะ แต่ตีน่าสามารถสร้างรายได้ได้เจ็ดหลักต่อเดือน เออ เอาล่ะ ใครที่อยากที่เป็นแบบเนี้ยแบบทำแบบที่ตีน่าทำอะคือไม่จำเป็นต้องไลฟ์ตลอด ตีน่าไม่เน้นไลฟ์นะ ตีน่าจะทำคลิปมากกว่านะคะแล้วคลิปเนี่ยมันเหมือนเป็นอ่าอะไรโซเชียลริมทรัพย์เหมือนอสังหาริมทรัพย์ใช่ไหมสามารถที่จะสร้างเงินให้ตีน่าได้ตลอด หรือตีน่าก็ได้เงินจากอีกช่องทางหนึ่งเหมือนกันก็คือจาก YouTube แล้วก็ Facebook นะคะ ก็คือบางทีเนี่ยเราจะเห็นคนที่เวลาเราดูคลิปใช่ไหมมันจะมีโฆษณามาแทรกถูกป่ะอาจจะแทรกข้างหน้าแทรกข้างหลังแทรกตรงกลางหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยของตีน่าก็มีมาแทรกแล้วตีน่าได้ส่วนแบ่งจากค่าโฆษณานั้นนะคะที่ YouTube กับ Facebook เนี่ยจ่ายให้ตีน่าทุกเดือน เห็นไหมนี่ก็เป็นการสร้าง passive income อีกอย่างหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยใครอยากที่จะทำออนไลน์อยากสร้าง passive income โดยที่ไม่ต้องใช้ต้นทุนเยอะ เพราะว่าถ้าสมมติว่าเราไปทำแบบอสังหาหรือไปเล่นหุ้นหรืออะไรเงี้ยมันก็ต้องมีเงินเยอะปริมาณหนึ่งเลยใช่ไหมที่จำนวนหนึ่งเลยที่เราจะสามารถที่จะไปซื้อที่ไปดาวที่ หรือว่าไปเล่นหุ้นอะไรเงี้ยถ้าเราเงินน้อยผลตอบแทนมันก็น้อย แต่การทำออนไลน์เนี่ยศูนย์บาทนะหยิบมือถือขึ้นมาถ่ายคลิปนะ <laughs> ถ่ายคอนเทนต์อะไรหรืออะไรเงี้ยก็ลองไปหาเอาไปหาตัวตนเอานะคะ แต่สมมติว่าใครยังไม่รู้ว่าจะเริ่มยังไงจะทำยังไง จะหาตัวตนยังไงไม่รู้จะทำคลิปเกี่ยวกับอะไรเลยนะคะ ตอนนี้ตีน่าก็มีคอร์สเนาะชื่อว่าคอร์ส Business Diva สอนผู้หญิงรวยด้วยออนไลน์นะคะ ถ้าใครสนใจตอนนี้เราเรียนกันเป็นซีซั่นที่ เก้า แล้ว ถ้าใครสนใจนะอยากที่จะมาเป็นส่วนหนึ่งนะคะ ในครอบครัวดีว่ามาเป็นรุ่นที่ เก้า นะคะ ก็สามารถที่จะทักมาในไลน์ได้เนาะ @tinavocab โอเคไหม @tinavocab เดี๋ยวเขาถอดแว่นก่อน เวลาขายของเนี่ยต้องถอดแว่นใช่ไหมต้องตาสื่อถึงตา <laughs> Business Diva นะสอนผู้หญิงรวยด้วยออนไลน์นะคะ พอเราทำออนไลน์ไปสักพักหนึ่งเนี่ยมันเหมือนน้ำพุไงเงินมันจะไหลเข้ามาไหลเข้ามาไหลเข้ามาแบบนี้โอเค สนใจ add ไลน์มานะคะ @tinavocab สำหรับวันนี้ตีน่าก็มีเท่านี้ค่ะ ก็ยังไงก็ขอให้ทุกคนนะโชคดีนะคะสำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ